ใครบอกว่าน้องแชงนะคะไปเซี่ยงไฮ้ต้องบอกว่าจริงๆไม่ใช่เลยค่ะแอบมาอยู่ประเทศไทยหรือเปล่านะคะเมื่อกี้แอดเพิ่งเชียร์อยู่เลยนะคะจริงๆภาพบนคือน้องโยชิโนะซาโตะค่ะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติญี่ปุ่นเลยนะคะก็แหมไม่น่าพลาดเลยเสียดายนะคะแข่งกับบราซิลแล้วก็พลาดไปลูกเดียวเท่านั้นเองซึ่งน้องนี่เป็นตัวตึงเลยค่ะคือน้องเกิดนะคะวันที่สิบสองพฤศจิกายนปีสองพันหนึ่งเท่ากับอายุแค่ยี่สิบสามเท่านั้นเองส่วนสูงค่ะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนนะคะ แล้วดูค่ะภาพมุมข้างนี่เหมือนกันมากๆเลยทีเดียวนะคะนี่อ่ะสรุปก่อนน่าจะเป็นเพราะผมทรงนี้และผมสีทองนี่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าแซงนั่นเองไม่ยอมให้มีผมสีดำขึ้นเป็นอันขาดเลยนะคะก็เลยเป็นลุคที่แบบเออค่อนข้างจะคล้ายกันกับการมัดผมแบบนี้นะส่วนคนล่างน้องแซงของเราค่ะแอบหนีไปเซี่ยงไฮ้งานพูม่าเรียบร้อยแล้วนะคะเสียงหวีดนี่คือถล่มทลายมาก กระรอกน้อยของเราเกิด สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ปีนี้อายุ ยี่สิบแปด แล้วนะคะ เป็นออนนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเข้าวงการตั้งแต่เด็กๆนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนนั่นเองนะคะ แหมห่างกันอยู่ประมาณ สิบ เซนนะ กับน้องญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งก็ล่าสุดค่ะ ก็ยินดีกับน้องแชงด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปโชว์เนาะบนเวที เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ ประจำปีล่าสุดค่ะ ซึ่งที่น่ายินดีไปกว่าก็คือมันมากนะ มันไม่แพ้วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกก็คือ Blackpink สี่ คนได้เข้าชิงทั้ง สี่ คน แล้วก็เข้าชิงในนามกรุ๊ปด้วยอะเรามารอลุ้นรอเชียร์ไปด้วยกันนะคะ วันนี้อัดไปละ เดี๋ยวมีอะไรสนุกๆมานำเสนอกันต่อค่ะ